โอเคนะครับก็สวัสดีคุณกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาเปิดกล่องนะครับ เป็นกล่อง กล่องดีเจทีวีนะครับ ก็ผมจะมาเปิดตรงนี้เลยนะ นี่ผมกดกดบูทแล้วนะครับ อยากได้มากเลยนะเนี่ย มา ไป
นะครับ ใครที่ เอ้ยเดี๋ยว ก่อนก่อนที่ผมจะไปดูนะครับ ก่อนก่อนที่ทุกคนจะไปดูว่าผมได้ตัวอะไรนะ ผมขอเวลาสัก สิบวิแล้วกัน โปรโมทร้านนะครับมีอุปกรณ์นะ ใครซื้อตัวอะไรเนี่ย ต้อง นี่ เอาเอาเอาพีท่านะพีท่า ต้องนี่เลยมีอุปกรณ์นะครับ มี ได้ตัวไททัน บริการขายไก่ตันไอดีไก่ตัน สุ่มมีเกลือ บริการต่างๆ และขายตัวละครมากมายเลยนะครับ ก็ตามนี้เลยนะ มีผู้ใช้เยอะมากเลยครับ เว็บนี้ไม่บิดนะครับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีสุ่มอะไรมากมายนะครับ ฝากเว็บด้วยนะครับแค่นี้
ไม่หาเลย โอ้ ผมแจกครับผมแจกใครเอาบ้างครับ พิมพ์ชื่อมาแล้วผมใครเอาผมแจกนะ โอ้ เอามาแบบ คืออะไรอ่ะ ปลอบใจเลย ปลอบใจมา เอาปลอบใจ ผมขอร้องขอร้องขอร้องผมพี่ก็ได้ผมพี่ดิ โอ้ย ขอสักกล่องนะ สักกล่องขอร้อง แล้วกล่องตกแล้วกล่องตกตรงนั้น โอ้ย เอาละครับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ โอเคครับผมไปแล้ว ไม่เดี๋ยว เมื่อกี้ที่ผมเกลือไปเนี่ยคือ ไม่ค่อยมีใครกดไลค์ให้ผมนะครับคลิปเนี่ยผมขอ ผมขอคนละหนึ่งไลค์ครับผมขอจริงนะ ผมเสียเพชรอ่ะ ตอนแรกผมมีเจ็ดพันเพชรผมเสียหมดเลยอ่ะ ไม่ได้อะไรเลยครับเกลือหมดเลยอ่ะ ผมขอนะคลิปนี้ผมขอคนละหนึ่งไลค์นะครับแจกนะ คลิปนี้ถึงประมาณอ่ะ คลิปนี้ถึงยี่สิบไลค์อ่ะผมแจกเลยอ่ะ คลิปนี้ถ้าคลิปนี้ถึงยี่สิบไลค์ผมแจกเลยอ่ะ เออ คือถ้าผู้ติดตามหนึ่งร้อยนะผมจะปลด เนี่ยผมจะเปิดกล่องนี้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ได้เห็นโปรหรือเปล่า ก็คลิปนี้นะครับไปไปแล้วนะครับ คนละหนึ่งไลค์นะครับงั้นผมไม่แจกนะ คลิปนี้จะถึงยี่สิบไลค์นะครับ ถ้าไม่ถึงผมไม่แจกแค่นั้น เออมาละ